ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์มือ2 มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่1นะครับ วันนี้นะครับเรามี Honda นะครับแบรนด์หนึ่งเป็น Civic FC 1.8e นะครับปี 2018 นะครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับ คันนี้ผลิตเมื่อปี 2018 นะครับ จดทะเบียนเมื่อปี 2019 นะครับ อันนี้มาในโฉมสีขาวนะครับ ว่าด้วย body นะครับ body ของเขาเนี่ยเป็นสีขาว body เดิมๆนะครับ ไม่เคยมีชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำหรือกลับไมล์แต่อย่างใดครับ มาเข้าในสู่ ด้านหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟ โปรเจคเตอร์แล้วนะครับ กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นแบบคาดด้วยโครเมียมยาวนะครับ แล้วก็มีตา Honda อยู่นะครับ ส่วนกันชนนะครับ กันชนก็มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีดำนะครับฝากระโปรงนะครับ เป็น aerodynamic นะครับ ซึ่ง เขา ทำได้ตอบโจทย์กับการขับขี่แน่นอนครับ ส่วนของแก้มข้างนะครับ แก้มข้างของเขาก็เป็นแก้มข้างเดิมๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่แก้มด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มาที่ส่วนของล้อครับ ล้อตัวนี้เป็น SE 37 นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 225/45 นะครับ ล้อตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ เป็นอันอัดขึ้นรูปใหม่ แล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆนะครับ มาดูในส่วนถัดไปนะครับ กระจกตัวนี้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ไม่มีไฟเลี้ยวในโคมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ไม่มีข้างแก้มแต่ว่าไปอยู่ด้านหน้านะครับ อ่ะ ส่วนถัดมานะครับ เป็นส่วนของประตูขอบจะเป็นขอบ โครเมียมนะครับ แล้วก็กระจกของเขาเป็นกระจกแท้ ไม่เคยมีเปลี่ยนกระจก เพราะว่าตามอกยังอยู่นะครับ ตา Honda ยังอยู่ ส่วนที่ประตูนะครับ มันเป็นรีโมท Smart Entry นะครับ สามารถเปิดประตูได้ในระยะที่ใกล้เคียงครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ส่วนถัดมานะครับ เป็นความเดิมของด้านข้างนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ ในส่วนของประตู ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านซ้ายครับ ประตูหลังซ้ายครับ ประตูหน้าขวาครับ ประตูหลังขวาครับ ทุกประตูนะครับ เดิมหมดนะครับ เม็ดอาร์คทุกจุดนะครับ ยังเหมือนเดิมแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปดู Civic FC นะครับ ด้านหลังกัน เอาละครับ ก็มาในส่วนของด้านหลังนะครับของ Civic 1.8e นะครับ ด้านหลังของเขาออกแบบมาสปอร์ตมากๆนะครับ ดูภายนอกโคตรสวยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟนะครับ ไฟของ Civic ด้านหลังเนี่ยทำอลังการมากๆนะครับ ลักษณะนะครับคล้ายๆตัว C ที่มาจาก Civic นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูในส่วนถัดไปนะครับ เป็นส่วนของกันชนหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟทับทิมมาให้นะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีดำนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ คือเซ็นเซอร์ถอยนะครับถึง 2 จุดนะครับ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งคือ parking sensor นะครับ เรามาดูไฟเบรกดวงที่ 3 กันบ้างนะครับ ภาพอาจจะยังไม่เห็นนะครับ แต่จะอยู่ด้านใน แล้วก็มีไล่ฝ้า นะครับ ให้ที่กระจกด้านหลังนะครับ ส่วนวิธีการเปิดนะครับ ฝาท้ายตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับ สะดวกสบายมากๆ เพียงแค่กดรีโมทนะครับ เมื่อคุณอยู่ข้างนอก แล้วก็เอามือดันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ฝาด้านหลังนะครับ เบามากๆนะครับ ความเดิมของด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยพับ หรือว่า น็อตนะครับที่ ฝากระโปรงหลังนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ แล้วก็พื้นที่ clearance ด้านในนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าออกแบบมาได้กว้างมากๆนะครับ ของ Civic มีถาดรอง Civic ให้ด้วย ส่วนล้ออะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็ให้มานะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ แล้วก็มีแม่แรงนะครับ หรือว่าประแจต่างๆ ให้อย่างแน่นอนครับ โอเคครับ จบจากด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของภายใน Civic FC 1.8e ปี 2018 กันครับ เอาละครับ พอเข้ามาในส่วนของด้านในนะครับ โอ้โห Civic FC นี่ออกแบบมาได้สปอร์ตมากๆนะครับ เบาะของเขานะครับ เป็นเบาะแนว bucket seat นะครับ ซึ่งมีการโอบรัดตัวได้อย่างดีนะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายสีขาวด้วยนะครับ โอเคนะครับ รีโมทนะครับ เป็นรีโมท แบบ smart keyless นะครับ แล้วก็ มีปุ่ม push start นะครับ ถ้ากดสวิตช์1ตัวนะครับ ก็จะเป็นการ on ของระบบนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยครับ มาดูในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็น 3 ก้านครอบด้วยเมนิเนียนนะครับ สีข้างในเป็นสีดำ piano black นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับ เป็นปุ่มๆนี่ก็คือเอาไว้ เบาเสียงเร่งเสียงเรื่องเพลงนะครับ แล้วก็รับสายโทรศัพท์นะครับ ซึ่งอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ขับขี่ได้อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ เป็นส่วนของคอนโซลนะครับ เป็นสีดำออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ SRS Airbag ที่ด้านซ้ายคนนั่งนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยด้วยนะครับ ส่วนถัดมาครับเป็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ออกแบบเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็คือมีคอนโซลกลาง 2 ตัว ด้านซ้าย 1 ตัว ด้านขวา 1 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ไม่ได้เป็น touch screen นะครับ แต่ว่ายังเล่นเพลงวิทยุ AM FM นะครับ AUX MP3 นะครับ สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด FM ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีคลื่นแทรกซ้อนนิดหน่อยนะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ดีนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูในส่วนของเรื่องแอร์บ้างครับ ก็จะมีเป็นทั้ง auto นะครับ แล้วก็ manual ในตัวนะครับ สามารถเปิด หมุน นะครับ เร่ง speed แอร์ได้นะครับ แล้วก็มีโหมด AC โหมดทิศทางแอร์นะครับ แล้วก็มีไล่ฝ้า แล้วก็วนในรถนะครับ เป็น basic ของรถทั่วไปอยู่แล้วครับ มาดูช่วงเกียร์ครับ ช่วงเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ CVT นะครับ ออโต้ครอบด้วยโครเมียม ครอบด้วยเมนิเนียนนะครับ แล้วก็มีโหมด Econ Mode นะครับ แล้วก็มีปุ่ม ล็อกเบรกมือนะครับ จะไม่ได้อยู่ตรง ช่วงเท้าหรือว่าช่วงตรงคอนโซลแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มซึ่งใช้งานได้ดีครับ แล้วก็เรื่องน้ำมันคันนี้นะครับ มีปุ่ม Econ Mode ยังไม่พอนะครับ สามารถรองรับได้ถึงหลายๆน้ำมันเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น E 20 E 10 E 85นะครับ แล้วก็ 9195 ได้หมดทุกตัวนะครับ ส่วนของที่พักแขนกันบ้างครับ ตัวนี้ทำได้ตอบโจทย์มากๆ ระยะพอดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ เลื่อนไปด้านหลังเนี่ยครับ ก็มันจะมีช่องเก็บพื้นที่ได้มากขึ้นนะครับ เลื่อนมาด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็พักแขนได้ แล้วก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มี power outlet นะครับ 12 โวลต์ สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับของเลขไมล์นะครับ เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะครับ เลขไมล์ของเขานะครับ อยู่แค่ 72,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็พวงมาลัยของเขาปรับได้ 4 ระดับนะครับ ดึงออกมา ดึงเข้านะครับ โยกขึ้น แล้วก็โยกลงครับ ซึ่งเหมาะสมมากๆนะครับสำหรับคนที่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตัวสูงสามารถปรับได้ อย่างดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับ ภายในของเขาสะอาดมากๆนะครับ ไฟเปิดได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โอ้โห ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 พลาสติกนะครับ ยังไม่มีการเอาออก แล้วก็ทั้งสองฝั่งนะครับ มีกระจก หมดทั้งสองฝั่งเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหลังนะครับ Civic FC 1.8e นะครับ ว่าเป็นยังไง เอาละครับ มาอยู่ด้านหลังบ้างนะครับ โอ้โห เบาะผ้านี้สภาพนี้แบบว่าบอกเลยนะครับ เกือบ 100% นะครับ หมอนรองคอนะครับ ยังไม่มีการแกะออกจากถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็เบาะของเขานุ่มมากๆ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือรถคันนี้ใหม่มากๆนะครับ ใช้งานมาแค่ปีถึง 2 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูที่คนนั่งที่ 5 นะครับ ความนุ่มนะครับของด้านตรงกลางนะครับทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็พื้นที่เคลียร์แลนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ ด้านของเท้านะครับ ก็เกือบถึงข้อศอกนะครับ ผมนั่งได้ยืดขาได้สบายๆเลย ส่วน headroom นะครับ ก็เกือบ 2 กำปั้นเลยนะครับสำหรับคนสูงประมาณ 160 กว่า 170 นะครับ นั่งได้สบายหายห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะครับ เป็นตัว Civic FC 1.8e นะครับเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ อันดับแรกที่ดูนะครับ คือ 1 ในเรื่องของความสะอาดนะครับ ก็คือตัวนี้สะอาดมากๆนะครับ และก็ความเดิมของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตที่ฝากระโปรงน็อตข้ามแก้มพลาสติกคานหน้านะครับ หรือว่าแก้มซ้ายแล้วก็ฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ไม่มีการแกะแน่นอนนะครับ เดิมๆทุกจุด มาดูในส่วนของเม็ดสีนะครับ เม็ดสีตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นจุดเม็ดสีเล็กๆนะครับ ไม่มีการถลอกไม่มีการแกะไขแต่อย่างใดนะครับ คือรถคันนี้สภาพเดิมๆแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ 141 แรงม้านะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ครับ แล้วก็มาดูที่ก้านน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับไม่มีควันออกมาแน่นอนครับ แล้วก็น้ำมันไม่มีการกระเด็นออกมาครับ อ่ะแบตเตอรี่นะครับของเขาปีใหม่มากๆนะครับและด้านฝากระโปรง ก็เป็นกระโปรงเดิมๆจากโรงงานแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปฟังเรื่องราคานะครับสำหรับ Civic FC 1.8e ปี 2018 ครับ เอาละครับก็มาในส่วนของราคานะครับของ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 คันนี้นะครับ ราคาของเขานะครับเปิดอยู่แค่ 699,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทนะครับต่อเดือน เลขไมล์ของเขานะครับน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ 72,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ และก็คันนี้นะครับมีรับประกันนะครับสูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรเลยครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับมีรับประกันนะครับทุกชิ้นส่วนรอบคันนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลครับ และมีบริการพิเศษนะครับก็คือช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝาก FC 1.8e ปี 2018 ไว้ในดวงใจของท่านผู้ชมด้วยครับ สวัสดีครับ